อ่ะ ก็วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงว่าเพราะอะไร Resident Evil สอง เนี่ยถึงเป็นเกมรีเมคที่ดีมากๆนะครับ จากข้อมูลเว็บ ซี แมชเบิล ดอท คอม นะครับเขาบอกไว้เลยว่า Resident Evil เนี่ยมันคือตัวอย่างเกมที่ดีนะครับในการรีเมค ผมเห็นด้วยนะครับ เพราะว่า Resident Evil สอง เนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันเป็นเกมที่อยู่บนเครื่องของ พี เอส วัน นะครับหรือ PlayStation วัน ซึ่งต้องบอกหลายคนนะครับว่าในยุคนั้นเนี่ยกราฟิกเทคโนโลยีกราฟิกเกมเนี่ยยังไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ Resident Evil สอง เนี่ยก็แสดงได้ถึงประสิทธิภาพที่ดีนะครับ เป็นเกมที่รีดประสิทธิภาพของ พี เอส วัน ได้ออกมาเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเป็นเกมแนว Third Person แล้วก็แนวมุมกล้องแบบ Fixed Camera นั่นเอง ต้องบอกก่อนว่าความประทับใจเนี่ย ถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะไม่ใช่แฟนเดนตายของ Resident Evil นะครับ แต่พอลองเล่นภาครีเมคเนี่ย ก็ต้องออกปากชมนะครับว่าเออ มันเป็นภาคที่หลายคนเนี่ยเขาว่าดี มันก็ดีจริงๆนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าข้อดีของมันเนี่ยมีอะไรกันบ้างเรามาดูกันพร้อมกันนะครับ อ่า จะเห็นได้เลยว่า Resident Evil สอง เนี่ยมีพัฒนาการที่ดีมากกว่าในเรื่องของกราฟิก ก็คือเป็นเรื่องของเกมการเล่นด้วยนะครับ เกมการเล่นเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ก็คือจะไม่ใช่แนว Fixed Camera ละ จะเป็นแนว Third Person ที่มุมกล้องเนี่ยจะเดินตามตัวละครไปนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นหนทางที่ดีในการที่เรารีเมคเกมขึ้นมานะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือแสงสีเสียงในเกมเนี่ยทำออกมาได้สมจริงสวยงามและไม่กินสเปคเครื่อง อันนี้เนี่ยผมขอชมนะครับ การรีเมคเกมที่ดีเนี่ยมันต้องทำให้balance ระหว่างสเปคเครื่องนะครับกับเนื้อเรื่อง อย่างคอมผมเนี่ยเก่ามากนะครับ ใช้ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จิกนะฮะ Core ไอ ห้า Gen สอง ยังสามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับปานกลางกับปรับ High นะครับ ต้องบอกเลยว่าผมแปลกใจมากตอนแรกไม่คิดว่าจะเล่นได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในการรีเมคเกมนะครับ อ่า เราได้ดูตัวอย่างของปากของคอไปแล้ว ความรุนแรงของเลือดจะไม่พูดถึงนะฮะ หลายคนก็บอกไว้เลยนะครับว่ามันทำให้นึกถึง Classical Resident Evil นะครับ นอกเหนือจากกราฟิกที่ไม่กินสเปคแล้วเนี่ย ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยคือตัวสำคัญนะครับ ก็คือยังรีเมคแต่ไม่ทิ้งกลิ่นอายของความเป็น Resident Evil นะครับ ยังคงมีความ horror นะครับ มีปริศนา มี Mystery ว่าเฮ้ยมันมายังไง มันทำให้เราเล่นและเราอยากรู้ว่าเฮ้ยมันมายังไง ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมบอกตรงๆนะว่าความจริงอ่ะควรจะเอาบทในเกมเนี่ยไปทำเป็นหนังเป็นทำเป็นภาพยนตร์ออกมานะครับ ก็คือควรจะมีภาพยนตร์แบบแบบลีออนหรือว่าแคลร์อย่างเงี้ยออกมานะครับ แล้วก็จากเว็บไซต์นะครับ polygon dot com เนี่ย อันนี้เป็นฉากของ มิสเตอร์ X นะครับ ผมชอบ มิสเตอร์ X แบบรีเมคมากนะครับ มันทำได้แบบเฮ้ยหลอนว่ะ คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันไม่ใช่แค่วิดีโอเกมนะครับ ผมยังมองไปถึงว่าหนัง Resident Evil เนี่ยควรจะมีการรีเมคโดยใช้บทของเกมเนี่ยเป็นต้นแบบนะครับ Capcom เนี่ยถือว่าทำได้ดีเพราะว่าทำปุ๊บเนี่ยเอ่อ Resident Evil เนี่ยก็กลายเป็นเกมที่ติดตลาดอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ผมเนี่ยเล่นเกมนี้เกมนี้ไม่จบ เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยชอบเกมแนว Survival Horror ก็จริง แต่ว่าผมไม่ชอบเกมที่มันจะเป็น puzzle ไว้เยอะต้องย้อนไปย้อนมาในจุด map เดียวกัน ผมเล่นไม่จบนะครับ ผมเล่นแป๊บหนึ่งแล้วผมก็ ถอนการติดตั้งออกไป แต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดี คือผมลองมาเล่นภาพรีเมคนะครับ เพราะว่าเอาตรงผมเนี่ยไม่ได้เล่น Resident Evil สอง จนเคลียร์ในบนเครื่อง PlayStation วัน ของผม แต่ว่าก็รู้จักนะครับ เพราะมันดังมากๆตอนนั้น จนลองได้มาเล่นภาค พี ซี ถึงจะเล่นไม่จบแต่ก็ชอบนะครับ ชอบจริงๆ อ่า การออกแบบตัวละครเนี่ยผมชอบมากนะครับ ลีออนกับแคลร์เนี่ยผมว่าทำออกมาได้เฮ้ยแม่งอลังการสมคัญสมการรอคอยนะครับ ซึ่งแตกต่างจากเวอร์ชั่นหนังนะครับ เวอร์ชั่นหนังที่เป็นหนังที่เขาทำออกมาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูพร้อมๆกันนะครับ เวอร์ชั่นหนังเนาะ เอ่อ Resident Evil Movie นะฮะที่ทำออกมาเนี่ย ผมบอกตรงว่าเล่นเอาแบบแฟรนไชส์นี่เละไปเลยนะครับ อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ฉบับนี้ยังดีอยู่นะครับ Resident Evil อ่ะ พูดถึง Resident Evil เนี่ย จะมีสองภาคที่ผมว่าดีนะครับ อันนี้เป็นฉบับหนังก็คือ เอ่อ ภาคแรก ภาคแรกเนี่ยที่เป็นอลิสนะฮะ ที่ที่ได้อลิสมาเป็นนางเอกนะ ภาคแรกเนี่ยดีนะครับ แล้วก็ภาคสองที่ไปตะลุยเมืองแรคคูนซิตี้เนี่ย ถือว่ายอมยอมรับได้นะครับ แต่ภาคสามภาคสี่ก็แม่งออกนอกทะเลละ อ่า เรามาดูหนังผีชีวะที่เพิ่งฉายกันนะครับ สองศูนย์สองหนึ่ง ต้องสองศูนย์สองหนึ่งเลย อ่า สองศูนย์สองหนึ่ง อ่า อ่า อันนี้ อันนี้เจอละ เออ อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง อ่า เรามาดูกันนะครับ เข้ามาเลย iMovie เอช ดี อ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ละ เข้ามาเว็บเถื่อนเฉย อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ผมอยากจะให้ดูในส่วนของตัวละครนะครับ การเซตตัวละครเนี่ย โอ้โห เลวร้ายมากนะครับ แคลร์นี่โอเคผ่านนะครับ ทรงผมยังใช้ได้ เวสเกอร์นี้ อ่ะ พอได้นะครับ ลีออนนี่ใช้ไม่ได้นะครับ การ cast ตัวละคร จิลนี่ยิ่งไม่ได้ใหญ่นะครับ คริสนี่โอเค คือเอาจริงๆนะครับ ผมคิดว่าแคลร์กับลีออนฉบับหนังที่เพิ่งจะสร้าง Welcome to Raccoon City เนี่ย มันควรจะ เออปรับอะคือแคลร์เนี่ยผมผมโอเคนะ ถ้าปรับทรงผมให้ดีกว่านี้หน่อยเนี่ย เพราะว่านางเอกแต่เดิมเนี่ยเป็นคนที่สวยอยู่ละ จิลเนี่ยผมบอกตรงๆนะครับว่าควรจะไปเอาคนที่แสดง Resident Evil ภาคสองแต่เดิมเนี่ยมาแสดงนะครับ เพราะดูเข้าเข้ากับบทกว่านะครับลีออนภาคนี้เนี่ยโอ้ไม่ได้เรื่องนะครับ กลายเป็นโอ้โหหนุ่มอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแบบ มันไม่ใช่อ่ะ คือความจริงลีออนแบบ เออ ผมว่านะ ถ้าสลับเอาคริสมาเล่นเป็นลีออนเนี่ย ผมว่ายังจะเหมาะกว่าอีกนะฮะ โอเค ออกนอกทะเลนะครับ ก็เกมมันดีจริงลองไปเล่นดูนะครับ